ภาพบรรยากาศแห่งบุญวันพระ คุณแม่สืบบุญทัด วันนี้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากการที่โยมเพ็ญได้เข้ามาถวายงานพระศาสนาที่วัดนี้นะคะสิบกว่าปีมาแล้วจะเห็นคุณแม่นะคะ เป็นผู้ที่มั่นคงในศรัทธาของพระรัตนตรัยอย่างไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนได้นะคะ คุณแม่ไม่ได้เพิ่งจะเข้าวัดนะคะ วันสองวันนี้นะคะ คุณแม่ เข้าวัดนะคะ เป็นประจำมากว่าสิบกว่าปีแล้วนะคะ และเป็นผู้ที่มีจิตใจที่สงบนิ่งปล่อยวางนะคะ จากการที่โยมเพ็ญได้เห็นคุณแม่มานานแสนนานแล้วนะที่มาทำบุญที่วัดนะคะ แล้ววันนี้ก็เห็นน้องต้นนะคะ วันพระตรงกับวันหยุดนะคะจะเห็น ญาติโยมหน้าใหม่ๆนะที่ทำงานบริษัทนะคะ มีโอกาสได้ทำบุญในวันพระนะคะนำภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ และลูกหลานของคุณแม่สืบบุญทัดนะคะ ก็จะได้ร่วมอนุโมทนากับภาพบุญที่โยมเพ็ญได้มีโอกาสเผยแพร่ในเช้าวันพระนี้สาธุค่ะ